ดีจ้าเพื่อนๆเมื่อนี้แม่แก้วสิพามาแก,ง,แก,าแกงกะทิไก่เนาะจ้า,นะแ,จนะจาแกงะแกงะทิไก,ก่ใส่น้ำไม่ดองแพนเนาะจ้าน้ำไม่ดองแพนที่แม่เฮ็ดไว้เนาะนี่แหละจ้าสิแกงไปขึ้นเส้าสิไปขายกับเขาตลาดเส้าเนาะจ้าเนาะนี่แกงขายเนาะจ้าไก่กิโลหนึ่งเนาะจ้าใส่น้ำไม่ดองกิโลนี่จ้ามีน้ำไม่ดองเนาะ น้ำใบรองเมน้ำใบรองเพนแม่เนาะนี่เมล่างแล้วนะจ๊ะล่างน้ำหนึ่งล่างเ่าต้องอไปปั้นเ่าต้องไปขั้นด้จ้าเพต้องไปขั้นน้ำม,มันออกเอาล่างน้ำธรรมดาแล้วก็ปั้นปั้นออกจังน้อยปั้นน้ำออกแล้วก็เอามาไปเปลี่ยนเนาะนี่เมลวนแล้วลวนไก่แล้ว <ๆ S 1> นะจ้ะลวนไก่ลวนไก่ก่อนเอาน,าน้ำมันพืชหยดน้อยน,นึงนะจ้ะและ้วเอาไกล่ลงแล้วก็ลวนไก่ลวนไก่ได้ทีแล้วนะแกนี่นแล้วก็เอาราิดลงจ้า พิแกงแลงเนาะพิแกงเผ็ดได้จ้ามื้อนี้ติแกงใส่กะทิเนาะเอาไม้ดองแผ่นใส่กะทินี่จ้ะนี่พิแกงพิแกงใส่แล้วเนาะใส่แล้วกะค้นให้มันแตกออกจากกันให้มันขึ้นมันให้มันขึ้นเหลืองๆก่อนนะจ๊ะตีเหลืองๆงามๆพิแกง ผัดสักพักผัดพริกแกงเชียไก่ไปไว้ข้างๆนะจ๊ะใกล้ไว้ข้างๆผัดพริกแกงผัดพริกแกงผัดพริกแกงแดงดีแล้วนะจ๊ะเนาะเติมมันแล้วน้ำมันไหลออกแล้วเลาก็เชียไก่ไหมเชียกิ่นไก่ไหมไก่ด้ยจ๊ะผัดไปกันเลยทีเียผัดไปกันเลยค่ะผัดไปกันเลย ร้อยนะจ๊ะเนาะหัดได้กันแล้วจ้ะแล้วฮอกก็ปรุงนะจ๊ะเนาะปรุงเครื่องได้จ้าเอาขี้โรตีขี้โรตีแบบนี้รสดีจ้านีรสดีใจเนาะแกงกะทินี้มันต้องใส่รสด,ดีนะไม่ใช่เนาะคอยสุดแซ่ดนี้น้ำตาลน้ำตาลใส่ซ้อนหนึ่งนะจ้ะเนาะ แกงกะทิต้องใส่น้ำตาลน้ำนี่น้ำมันหอยจ้าน้ำมันหอยใส่น้ำมันหอยลงไปมันหอย,ลหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวแกงซีอิ๊วขาวตามมาน้ำปลาปลาใส่้าเรียบร้อยเราจะค้นใส่กันนะจ้าผัดใส่กันเลยผัดใส่กันเลย กันแล้วเขาจะเอากะทิเทลงจ้ะกะทิก่องนะจ๊ะกะทิก่องเทลงเลยมีใสเลยจ้ามีใส่เทใส่็หลายก็หลายคนนะจ๊ะนะผัด,ขดเข้ากันดีนะจ๊ะแล้วเขากะเอาน้ำไม้แดงใส่เลยจ้าน้ำไม้แดงกิโลหนึง่ง ไงเนยแม่ดองผ่นนะจ๊ะออนดีจ้ะแซ่บแม่เห็ดไว้แม่เคยลงคิปให้เบิง้งเยอะนะจ๊ะเนาะนีจ้ะนี่มนไม่ดองใสัน้ำตาลทิเ็นแบบนี้นะจ๊ะนี่คลุกข้าใส่กัน เข้าใสกันเดี๋ยวเขาต่อน้ำน้ำสะอาดมาใส่น้ำน้องจ้ะเนาะมันจะได้เป็นน้ำเนาะน้ำกินเขาไี้เ่ยจ้าใส่เลยนีน่นี่ก็บังไฟนะจ๊ะไอหนีคําคําแล้ว,นเ,วเนะ้ะ จีออกมาแบบนี้นะจ้าข้นน้ำหน่อยเขาก็เพิ่มอีกนะจ้าใบย่าใบย่าใบย่ากันเพิ่มเอาเพิ่มน้ำเอาก็ได้เพิ่มน้ำเลยกะเอากะทิลงอีกคำนนั้นบ่มันห้มันให้รสเค็มข้นนะจ้ามันไปแซ่บนี่อ้าวบาดีกะเรียงไฟขึ้นเลยจ้าเรียงไฟขึ้นแตดแดดแดดให้มันเดือดนะจ้าเดือดให้ใกล้สุกให้น้ำมัสุกเนาะให้น้ำมัสุกก่อนนะจ๊ะน้อใส่เวลาหน่อยเนาะ เกี่ยวให้ไก่สุกเนาะจ้าเนาะเคี่ยวให้ไก่สุกก่อนไก่หน่อไม้ดองจะสุกจ้าเป็นแต่แซบบ่ยบก็เจ้าเป็นแต่แซบบ่ยบก็อุ้ยหาเสียบเนาะแกงหน่อไม้ดองแผ่นใส่ไก่จ้าแกงกะทินี่อร่อยน่าอร่อยจังเลยเ,ดดยเห็นได้จ้าเห็ดน้ำแม่เด้อหายกระดีได้จ้าแบบนี้กินกระเสีบจ้าจ้า สิ้มแล้วนะค๊ะสิมเบิ่งแล้วพอดีแม่สิ้มน้อยนึงแล้วเาดีานี้ก็สิเอาไปประกวดใจนะจ๊นะเนาะประกวดใจประกวดใจวันนี้สุกแล้วจ้าสุกแล้วแค่นี้ก็พอนะจ๊นะเนาะกินได้แล้วจ้าเก็บยขายมืงอ,อื่นนะจ๊นะเนาะมืงอ,อื่นเสาไปตลาดต่าเนาะนจ้จะเก็บน้ำได้จ้าเด้อว่าผิดหวังได้จ้าแสบแสบ หน่อไม้ดองแผ่นแกงกะทิหน่อไม้ดองแผ่นใส่ไก่จ้าสะโพกไก่จ้ามีแค่นี้นะจ้ะเนาะกดไลค์กดแค์ให้แม่ด้วยกดติดตามเพื่อสิริ่ึงคลิปใหม่อีกนะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ารวยๆนะคะสวัสดีจ้า